สวัสดีครับ มาครับ วันนี้มาแนะนำหนึ่งซีรี่ย์จีนและสองซีรี่ย์เกาหลี เรื่องแรกเลยก็คือ Dating in the Kitchen ฝากรักไว้ที่ท้ายครัว เป็นซีรี่ย์จีน คู่รักต่างวัย เกี่ยวกับการทำอาหาร เป็นเชฟ ร่าเริงสดใส เรื่องราวของความรักคอมเมดี้ มีดราม่านิดหน่อย เรื่องราววุ่นๆน่ารักฟินๆน่าดู กับนางเอกกู้เซิ่งหนาน รับบทโดยจ้าว ลู่ซือ เป็นเชฟสาวแสนโก๊ะโบ๊ะสุดซุ่มซ่าม แต่ฝีมือการทำอาหารของเธอนั้นขั้นเทพเลยทีเดียว ใส่ใจพิถีพิถันสร้างสรรค์ลงตัว คู่กับพระเอกลู่จิน นักธุรกิจมาดเข้ม วันเวลาก็อยู่แต่กับการคุยธุรกิจการทำงานตลอดเวลา ซึ่งจะเข้ามาเทคโอเวอร์โรงแรมที่นางเอกทำงานเป็นเชฟอยู่นะครับ เมื่อทั้งสองมาเจอกันเรื่องราวโก๊ะโก๊ะวุ่นวุ่น ความรักโรแมนติกก็จะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ลองติดตามชมกันได้เลยนะครับ สนุกสนุก ครึ่งแรกก็แนะนำว่าอย่าดูตอนหัวค่ำนะ หรือดึกๆนะครับ เพราะจะทำให้หิวได้เลย แต่ละเมนูคือ ส่วนครึ่งหลังๆก็โอ้โห ความโรแมนติก สุดฟินหมอนขาดกระจุยเลยก็ว่าได้ครับ ลองดู เจ้าหลู่ซือยิ้มทีนี่โอ้โหละลาย สามารถดูได้ที่ วี ที วี และ ไอฉีอี้ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนนะครับ ตอนละประมาณ สี่สิบ นาที นางเอกเราเจ้าหลู่ซือร้องเพลงประกอบซีรี่ส์ด้วยนะครับ โอ้ยละลายไปอีก ต่อไปเรื่องที่สองนะครับ เป็นฝั่งซีรี่ย์เกาหลี เรื่อง Backstreet Rookie สะดุดรัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กับนางเอกสาวสวยน่ารัก มีทั้งความแสบเปรี้ยวซ่า เซ็กซี่ อยู่ม.ปลาย มีเรื่องตบตีทุกวัน เธอไม่เคยแพ้ใครเลยทีเดียว เรียกว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ ก็มาเจอกับพระเอกก็กระโดดลอยฟ้าไป First Kiss กัน จากนั้นหลังจากนั้น สาม ปีต่อมา พระเอกก็ได้ลาออกจากบริษัทใหญ่มาเปิดร้านสะดวกซื้อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมองหาพนักงานชั่วคราว แล้วนางเอกของเราก็ได้ไปสมัคร เรื่องราววุ่นๆจะเป็นยังไงนั้น ร้านสะดวกซื้อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเขาจะเกิดอย่างไรขึ้น เรามาติดตามชมด้วยกันนะครับ สนุกสนุก ตัวฮาๆก็มีเยอะอยู่นะครับ สนุกสนุกเฮฮา รักโรแมนติกคอมเมดี้ มีดราม่านิดๆหน่อยๆ ดูได้ที่ไอฉีอี้ มีทั้งหมด สิบหก ตอน ตอนละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง และต่อไปเป็นเรื่องที่สามนะครับ ซีรี่ย์เกาหลีเรื่อง TWENTY-TWENTY เป็นเรื่องแนววัยรุ่น ดราม่า โรแมนติก มิตรภาพ ครอบครัว เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่จะก้าวสู่วัย ยี่สิบ ปี ที่บรรลุนิติภาวะ และก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ซึ่งอุปสรรคต่างๆก็จะเข้ามา ความรักความฝันมิตรภาพครอบครัว กฎเกณฑ์ระเบียบต่างๆ และในเรื่องก็มีให้เห็นระหว่างความคิดความเห็น ความต่างระหว่างเจเนเรชัน และเป็นการค่อยๆปรับเข้าสู่จุดสมดุล บทบาทแสดงได้ดีมากเลยนะครับ ทั้งตัวละครเนื้อเรื่อง การตัดต่ออาจจะงงๆนิดๆแหวกแนวดีนะครับ แต่ดูดูไปก็จะเริ่มกระจ่างอดีตต่างๆของพระเอกและนางเอก นางเอกผู้มีแม่มีกฎเกณฑ์อยู่ในกรอบระเบียบตั้งใจเรียนกับพระเอกที่คลั่งคลั่งไคล้อักษร เอ้ย ไม่ใช่ คลั่งไคล้ในการทำเพลง ทั้งนี้ทั้งคู่จะผ่านอุปสรรคเรื่องราวของความรักที่มีขวากหนามและกฎเกณฑ์ต่างๆไปได้หรือไม่ จะทำเส้นทางแห่งฝันที่ตัวเองตั้งใจได้หรือเปล่า ลองไปชมดูได้ครับ สนุกใช้ได้เลย เวลาเพลงเล่นกับพระเอกนางเอกเจอกันหรือสบตากันนี่บรรยากาศมันดูเซ็กซี่มากเลยครับ ดูได้ที่ วี ที วี มีอยู่ ยี่สิบ ตอน ตอนละประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าใครมี Android ที วี ก็โหลดแอปทั้งสองแอปมาดูได้จอใหญ่สบายๆง่ายๆเลยนะครับ ถูกลิขสิทธิ์ด้วย แนะนำขนาดนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับ โอเคไว้เท่านี้นะครับ การแนะนำซีรี่ย์แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ